สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมปีโป้นะครับ
แคทตี้ค่ะ
วันนี้นะครับก็จริงๆมีเพื่อนๆเนี่ย inbox หรือว่าเม้น Facebook ตั้งแต่เราลงรูปรถไปว่าเราแบบเฮ้ยซื้อรถใหม่แล้วนะ
ใช่แล
อันนี้เป็น้น้ำพักน้ำแรงของเรานะครับ
ว
ที่เราซื้อมาตอนนี้เราขับมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ใช่แล้วครับ
บอกว่าสุดยอดมาก
ซิ่งมาก
ดีมากนี่ขับไปดูร้านที่ชลบุรีนี่ชิลเลยนะจะถือว่าแบบเขาเรียกว่าความปลอดภัยก็สูง
ใช
แล้วระบบปฏิบัติการเนี่ยก็สูงมากเหมือนกัน
่
อย่างที่รู้กันนะครับ รถคันนี้เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยเรากะว่าตั้งใจมาขับแบบในกรุงเทพใกล้ๆด้วย
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรุงเทพใกล้ๆเนี่ยถ้าเราขับไม่เกิน สี่สิบ โลเนี่ยเราสามารถประหยัดเงินได้
ใช่แล้ว
เราก็เลยทำการบ้านว่าเราควรที่จะซื้อรถคันนี้มา
ยุคนี้สมัยนี้นะคะ ทุกบาททุกสตังค์
ใช่มันต้องประหยัดไว้
ต้องประหยัดไว้
เพราะกว่าจะได้คันนี้มานี่ก็แสนสาหัสเหมือนกัน แต่พอได้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาเพื่อให้มัน
<laughs>
save ได้ด้วย เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยเป็น
ใช่แล้วค่ะ
plug-in hybrid ใช่ไหม
อ่าฮะ
คราวนี้เราสามารถเสียบไฟได้แล้วเราสามารถขับโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ย
ใช่
ได้เลยประมาณสามถึง สามสิบถึงสี่สิบโล
แล้วก็ระดับความเร็วเวลาเราขับก็คือเราสามารถที่จะขับแบบซิ่งได้อะ
อ่าอ่าอ่าคือมันมันไม่ตัดไปเป็นน้ำมันแบบง่ายๆอ่ะ
<laughs> ใช่ใช
สามารถใช้ไฟฟ้าได้ยาวๆเลยแต่หลังจากที่เราขับมาได้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือ
่ อือหือ
คือคุณจะรู้ว่ามันจะมีการเติมเติมพลังงานเนี่ยเติมไฟเนี่ยสามารถเราไปเสียบปลั๊กได้ตามแบบปั๊มทั่วไป
ห้างสรรพสินค้าปั๊มน้ำมัน
มีเยอะมากอะไรเงี้ยเข้าใจว่ามีเยอะมากใช่ไหมแต่ลองคิดสภาพอะเจ็ดวันที่เราผ่านมาคือเราไปหาจอดเติมเนี่ยแทบไม่มีว่างเลยคือคนแบบต่อคิวกันเยอะมากอย่างที่รู้ว่าตอนนี้กระแสของรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากแล้วคนสั่งเห็นว่าเขานำเข้าเข้ามาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีที่ที่จะไปเติมเลยเจ็ดวันเราเติมได้ครั้งเดียวเอง
ไม่ได้ใช้เลย กำลังมาแรงมากมากจริง เจ็ดวันครั้งเดียวแล้วก็ครั้งหนึ่งก็คือเวลารอบตัดอย่างเงี้ยมันมีรอบตัดด้วยแล้วก็นานมาก
ใช่ถ้าเราไปไม่ตรงเวลาคือมันต้องวางแผนหลายอย่างคราวนี้สำหรับอย่างพวกเราเนี่ยคือเราเราใช้เวลาแบบเป็นแผนไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจอดตรงไหนเราต้องเติมทันทีมันไม่ได้อย่างที่เติมมารอบหนึ่งนี่คือเราต้องจองผ่านแอปก่อนนะ
ใช่ ใช่
เราถึงจะเติมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหลำบากมากคราวนี้แหละไม่มีความลำบากแล้วเพราะตอนนี้ฮะอย่างที่เห็นนี่ครับ
<laughs> นี่เลย
นี่
<laughs> เนื่องจากเราทนกระแสความรอไม่ไหวนะคะ <laughs> ไม่ใช่
ใช่แล้วเราสามารถแบบติดตั้งไว้ที่บ้านได้นะครับ
ใช่แล้
จริงๆรถคันนี้มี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 แถมมานะในรถอะแต่เวลาชาร์จเนี่ยมันช้า
ว อ่ะฮะ จริงๆมันก็ช้าแล้วก็แล้วก็เรื่องระบบแปลงไฟอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้หลายสิ่งอย่างมาก
มันช้า ใช่ ใครที่ไม่อยากเสียตังค์ก็สามารถใช้ของในรถได้แต่ซึ่งมันอาจจะนานไม่ทันใจพวกเราแต่สายที่แบบว่าทันใจพวกเราและอนาคตพวกเราเนี่ยอาจจะต้องออกรถไฟฟ้ามาใช้อยู่แล้ว
<laughs> ใช่ คืออย่างนี้อนาคตอ่ะเราสองคนนะคะพ่อแม่แล้วก็ยังมีลูกสามแล้วก็วางแผนว่าเอ้ยทุกอย่างต้องประหยัดได้ต้องประหยัดอนาคตข้างหน้ารถไฟฟ้ามาแรงแน่นอน
ใช่ ใช่ ถึงรถเราจะแพงสมใจอยากอยากได้มันแพงแค่ไหนแต่เราไปประหยัดอย่างอื่นเอา
อันนี้ของมันต้องมีไงแต่ถ้าของประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดไงป๊าป๊า
เออ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราประหยัดขนาดแบบ เฮ้ยแล้วทำไมคุณประหยัดแล้วทำไมคุณไปซื้อรถอันนี้อยากได้อะตรงๆเลยอยากได้รถอะก็เป็นความฝันนะอยากได้
ก็บอกแล้วว่าของมันต้องม
แต่คราวนี้มันก็ต้องส่งนะรถเราก็ต้องผ่อนเราก็ต้องส่งคราวนี้เราประหยัดได้วันหนึ่งเนี่ยสี่สิบโลอะไปไปกลับเนี่ยสบายเลยที่เราไปทำงานอะ
ี <laughs> แล้วที่ทำงานของเราก็คือใกล้บ้านซึ่งตอบโจทย์มาก
ใช่คราวนี้ น้ำมันเราเนี่ยแทบจะแห้งคาถังไม่ต้องใช้ก็ได้มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละคราวนี้ถ้าเรานี่เอามาติดบ้านแล้วนะครับตอนนี้ทีมงาน่ช่างแบบโหแบบทำให้อย่างดีมาก
<chuckles> เย่เย
เอาสายแบบหลบหลีกมาจนไม่เห็นแล้วมาโผล่ตรงเนี้ยอันนี้สวยงามมากจริงอันนี้แบบชอบมากๆเลย
ใช่ คือจริงๆอ่ะเวลาการติดแบบไม่ได้ติดแบบสับเพร่าหรือติดแบบสักแต่ว่าจะติดอันนี้คือแบบว่าฝีมือจริงๆคือมีการเดินขึ้นฝ้าคือทำได้ทุกอย่างตามใจที่เราบอกเลยไม่
ใช่ ใช่ ละเอียดละเอียด ใช่
ไม่คือทางทีมช่างก็พี่ๆเขาไม่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันต้องเหนื่อยนะที่ต้องเดินขึ้นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
ขี้เกียจเหนื่อยอ่า แล้วเขาคำนวณเขามาถึงเขาต้องคำนวณพื้นที่ให้แบบว่าที่ที่ติดตั้งแบบเหมาะสมไม่ใช่ง่าย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ง่ายต่อช่าง
เพราะว่าจริงๆแล้วเราคุยกับพี่ช่างเขาก็บอกว่าติดตั้งตรงนั้นก็ได้ถ้าจอดรถจอดข้างในหรือว่าถ้าอยากจะติดตั้งตรงนี้ก็สามารถเดินขึ้นฝ้าได้
ครับ อ่าแต่ อ่าฮะ
แต่เราก็บอกว่าส่วนใหญ่เราจะจอดข้างนอกเพราะว่าเราใช้ขับพี่ช่างก็เลยจัดให้
ใช่ ถ้าเกิดติดข้างในป่านนี้เสร็จไปแล้ว
ใช่
นี่เป็นเป็นยี่ห้อที่แบบว่าเราทำการบ้านมาเยอะ
ใช่ใช
ว่ารุ่นไหนเนี่ย่คือดีที่สุดจริงๆอะรถคันนี้ใช้ใช้แค่เฟสเดียวนะครับ
อือหือ
แต่ว่าเราเนี่ยมีวางแผนไปแล้วว่าอนาคตเนี่ยเมื่อรถไฟฟ้าออกมาเยอะๆพอมันเต็มตลาดเมื่อไหร่เราเลือกคัดเลือกรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดได้เมื่อไหร่
เราต้องใช้สามเฟส
เราต้องใช้อยู่แล้วเราก็ต้องติดสามเฟสไปเลยที่นี่มีบริการหมดครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเฟสหรือสามเฟส
ใช่แล้ว
อันนี้เราแบบติดแบบสามเฟสแต่ก็สามารถชาร์จชาร์จไฟหนึ่งเฟสได้
ใช
นะค่รับก็นี่เดี๋ยวกำลังติดตั้งอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดช่างติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าเจ๋งไหมใช้ได้จริงไหม ดีใจมากที่ช่างมาติดวันนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ต้องไปรอที่ห้างแล้ว
ไม่ไหวเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวรถนำเข้ามาอีกเยอะเลยถ้าเราไม่มีไว้บ้านเนี่ย
<chuckles> ไม่ได้
ไม่ได้เลยเดี๋ยวเรามาทดลองกันฮะว่าเจ๋งไหม
คือแคทจะบอกนะคะต้องเมานิดนึง
อืม
ที่เรารีบติดเนี่ยเพราะว่าคิวยาวมากแล้วนะคะ
ครับ
ช่วงนี้แล้วอีกอย่างเนี่ยอีกอนาคตข้างหน้าไม่น่าไม่น่าไม่นานเกินอะ
อืม
แน่นอนแหละรถไฟฟ้าทุกบ้านต้องมีนะคะ
ตอนนี้ไปดูได้เลยที่ท่าเรือ
อือฮึ
คือแบบรถมาจอดรอล้นมากรอกระจายให้คนแต่ละบ้านแต่ละบ้านไปแล้วคิดดูสิพอได้กันครบแล้วเนี่ยเพราะว่างานมอเตอร์โชว์ที่เพิ่งผ่านมาในกระแสรถไฟฟ้านี่คือแบบปังมากแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราไม่ยอมติดไว้ที่บ้านเนี่ยจบบอกเลยจบ
นำเข้าแต่รถไฟฟ้าใช่ แรงมาก
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามา test กันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าติดตั้งเสร็จเนี่ยเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายมากเลย เดี๋ยวตอนนี้พี่เขาบอกว่าให้เราโหลดแอปก่อน ซึ่งที่หน้าตรงนั้นครับ
แล้วก็ลงทะเบียนรอได้เลยค่ะ
อ่าอ่า
ผ่าน Apple ไอดีก็ได้นะคะ
เอาสแกนบาร์โค้ดแล้วเนาะ
ได้ค่ะอ่ะคุณปีโป้
โอเค
คุณดูเดี๋ยวดิฉันจะลงทะเบียนแป๊บนึง
อ่าโอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอลงทะเบียนก่อนครับ
ตัว ตัวเครื่องชาร์จรับประกันให้ สอง ปีนะคะงานติดตั้งการเดินสายไฟร้อยท่อเบรกเกอร์
ครับ
หนึ่ง ปีค่ะ
อือหือ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อเบอร์หน้าตู้ได้เลยค่ะ เป็นเบอร์ call center ของบริษัทค่ะ
ครับ โอเคครับ
หรือว่าถ้าเครื่องชาร์จมีปัญหาเบรกเกอร์เสียเบรกเกอร์ทริปก็ให้พี่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้แล้วก็ส่งคลิปเข้าไปได้เลยค่ะ หรือว่ามีอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในอนาคตพี่เล่นไฟฟ้าล้วนอยากจะเปลี่ยนมิเตอร์เป็น
อ๋อ
ที โอ ยู หรือว่าสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ บางที่เขาจะตั้งโชว์ไว้ด้านนอกให้โดนแดดโดนฝนแล้วก็ล็อกกุญแจไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อเครื่องนี้สามารถโดนแดดโดนฝนได้เลย
ใช่ค่ะเป็น ไอ พี หกหก ค่ะ
อ๋อ เราสามารถติดกลางแจ้งอย่างนี้ได้เลยโอ้โห
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าตู้ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นตู้แบบเป็นตู้เหล็กแบบมีหลังคากันน้ำแต่ว่าเครื่องก็ไม่ต้องมีอะไรมากันก็ได้โดนน้ำโดนแดดโดนฝนได้หมดเลย
กันน้ำ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าบริษัทรับประกันว่าเป็น
อืม
ไอ พี หกหก ค่ะ
อ่า สุดยอดมากนะฮะ เดี๋ยวรอโหลดแอปเสร็จ
นี่ไงคุณแคท
ค่ะ
อันนี้หัวเป็นเป็นแบบอะไรนะครับ
กำลัง
เป็นหัว Type ทู ค่ะ
Type ทู
ใช่ค่ะข้างในจะมี
นะครับ
เจ็ด รูค่ะ ในประเทศไทยหลักๆ ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ สาม Type ค่ะ
อืม อ๋อใช่ เวลาเราไปเจอตู้ที่เป็นตู้สาธารณะ หรือตู้แบบของของเอกชนที่เขาให้เช่าอ่ะ ให้เช่าเสียเงินอ่ะเขาก็จะมีสามหัว
ใช่ค่ะ
ให้เลือกก็แล้วแต่รถแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันแต่ของเราเป็นแบบนี้เราก็ต้องเลือกแบบนี้มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Type ทู ข้างในมันจะมี เจ็ด รูก็นับได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ครับ
Type วันมันจะมีแค่ ห้า รู Type วันก็รถพวกนิสสันลีฟพวกมิตซูแล้วก็จะมีเบนซ์กับบี
อืม
เอ็ม บางรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าๆมันจะเป็น
อืม
Type วัน
อ
ถ้าสมืมติว่าพี่บังเอิญซื้อรถที่เป็น
ม
Type วันมันจะเป็นรถญี่ปุ่นถ้า Type ทู
ครับ
มันจะเป็นรถยุโรป
ครับ
สมมติว่าบังเอิญซื้อรถ Type วันหาแค่หาซื้อแค่หัวแปลงค่ะ สวมเข้าตรงนี้มันจะเป็น Type ทูแล้วก็แปลงไปเป็น Type วันก็คือยังสามารถใช้เครื่องชาร์จเครื่องเดิมได้อยู่
อ๋อมันก็คือต่อได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีหลายหัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อีกหัวหนึ่งมันจะเป็นตัว ดี ซี เป็น fast charge รถ plug-in hybrid ไม่มีหัวแบบนั้นค่ะ จะมีแค่หัว
อืม
เอ ซี คือ Type ทู ธรรมดา แล้วก็ เอ ซี คือ Type วันธรรมดา
โอเคครับ
ดี ซี มันจะมีอยู่มีอยู่ในรถพวกรถไฟฟ้าล้วน มันจะเป็น เจ็ด รูแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรูกลมๆอีก สอง รูด้านล่างตัวนั้นมันจะเป็น
อืม
fast charge
อ๋อ
ใช้เวลาชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็เต็มค่ะ
อื
แต่ว่าตัวนั้นถ้าชาร์จรถไฟฟ้าล้วนบ่อยๆก็จะไม่ดี
ม
เพราะว่ามันจะไปทำให้แบตเราเสื่อมเร็ว
อ๋อ เหมือนมันไปกดดันมันเยอะเกินไป
ใช่ใช่ค่ะ สมมุติว่าพี่ชาร์จอ่ะไม่ไม่ชาร์จตัวนี้ละ สมมติซื้อไฟฟ้าล้วนมาแล้วไปชาร์จที่ที่สถานีชาร์จตามปั๊มอย่างเงี้ยไปชาร์จตัวนั้นบ่อยๆเป็นปีก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วได้ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะมันเป็นกระแสไฟตรงเข้ารถเป็นกระแสไฟแรงอย่างเงี้ยค่ะชาร์จบ่อยก็ไม่ดีค่ะ
อืม อันนี้ก็คือพลังงานการชาร์จก็เท่ากับที่เราไปเสียเงินตามปั๊มตามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องไปรอคิวแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ชาร์จที่บ้านได้เลยค่ะ
<laughs> สบายสบายแล้วเอ้ยอิจฉานะถ้ามีคนอิจฉานี่
on เบรกเกอร์ปุ๊บสถานะไฟตรงตัวเครื่องชาร์จก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองก่อนนะคะอาจจะต้องมองสีด้านในนะคะ
ครับ
เหลืองแล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ
อ๋อพอดีมากเลย
ม่วงแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินก็คือเราเอาไว้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi คือแอปพลิเคชันค่ะ
อืม
สีน้ำเงินปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเปิด Wi-Fi เดี๋ยวมันจะมีตัวจุยเน็ตขึ้นมาเดี๋ยวรอให้ขึ้นสีน้ำเงินก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวแอปก็สามารถแชร์ PIN ให้โทรศัพท์ได้หลาย ๆ เครื่องนะคะ เครื่องแรกที่สมัครจะเป็นเครื่อง main หลักค่ะ แล้วก็แชร์
อืม
PIN ให้โทรศัพท์ สี่ห้า เครื่อง สิบ เครื่องมาร่วมใช้งานแอปด้วยก็ได้
ตอนใช้ก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหลักอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ มีแอปไม่มีแอปก็ชาร์จได้ปกติเหมือนเดิม จะสมัครก็ได้ไม่เล่นก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ
อืม
ตัวแอปเชื่อมต่อครั้งแรกก็คือใช้งานได้ตลอดเลยนะคะ ขอให้ Wi-Fi หรือว่าเราเตอร์ที่นี่เปิดอยู่
โอเค
ถึงสมัครแอปไว้ถ้าไม่อยากเล่นขับรถเข้ามาจอดก็สามารถดึงสายชาร์จเข้าไปเสียบได้เลยค่ะ
ค่ะ
อืม
จะมีช่วงเวลาที่ค่าไฟถูกก็คือจันทร์ถึงศุกร์อยู่ที่สี่ทุ่มถึงเก้าโมงเช้า เสาร์อาทิตย์พี่ชาร์จเวลาไหนก็ได้ค่าไฟถูกทั้งเวลา
อืม ครับ
แต่ว่ามิเตอร์พี่ตอนนี้เป็นแค่จานหมุนธรรมดาชาร์จเวลาไหนค่าไฟปกติเท่าเดิม
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าในอนาคตพี่เล่นไฟฟ้าล้วนแล้วอยากจะเปลี่ยนมิเตอร์ก็สามารถไปติดต่อการไฟฟ้าได้
อ
อืม
<coughs> เขาก็จะมาเปลี่ยนมิเตอร์
ืม ความ
ความรู้แน่น
ให้
รู้แน่นปึ๊ก
มากจริง
แล้วก็อาจจะเสียแค่ค่าเปลี่ยนหม้ออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋
ๆครับ
แล้วก็ปุ่มนี้ถ้าพี่เปิดทิ้งไว้ใครจะมาชาร์จช่วงเวลานี้มันจะไม่ชาร์จให้เลยเพราะว่ามันเป็น
อ อ๋อ
อืม
ช่วงเวลา ที่เราตั้งใช่
time of use อ่
อ๋อเราไม่
ค่ะ สมมุติว่าพี่ตั้งไว้ที่สี่ทุ่มขับรถเข้ามาจอดตอนสามทุ่มเสียบสายชาร์จไว้ก่อนจนถึงเวลาที่เราตั้งมันถึงจะชาร์จให้
า ก็จะได้แค่นั้น อ๋อเข้าใจแล้วน้องน้องน้ำมันพี่หมด
อ่านี่
<laughs>
เปิดแล้วนะครับมอนมาใกล้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงตัวเครื่องชาร์จอาจจะดีดดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเสียง
ครับ
magnetic ของเครื่องค่ะ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปได้เลยค่ะ
นี่ง่าย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีเขียวกระพริบค่ะ
ๆอันนี้ก็เสียบกับพริบ
กระพริบเหมือนกันค่ะ ถ้าต้องการที่จะดึงสายชาร์จออกสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะอ่ะน่าจะปุ่มล่างค่ะ
นะครับไม่เป็นไรอันนี้
ตอนชาร์จอยู่ก็น่าจะสตาร์ทรถไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนที่ชาร์จมันจะไม่ให้สตาร์ทรถ
ใช่ครับ ครับ
มันก็จะ save พี่อีกระดับหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้ถอดสายชาร์จออกก็จะสตาร์ทรถไม่ได้ค่ะ
ง่ายๆมากเลยนะครับแค่นี้เองเราก็มีที่ชาร์จแบบ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านได้แล้วแล้วเราก็ไม่ต้องไปต่อคิวหรืออะไรกับใครเขาเลย
ใช่ค่ะ อันนี้
ชิลมากมีแอปด้วย
อันนี้ชาร์จอยู่ก็เขียวกระพริบนะคะ ถ้าเต็มก็จะเป็นสีเขียวค้างค่ะ
ครับ
ตัวนี้พี่สามารถชาร์จกับรถทิ้งไว้ทั้งวันหรือว่าข้ามคืนได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าตรงรถพี่เต็มเดี๋ยวมันตัดไฟให้เอง
อา
แล้วก็ส่ามารถชาร์จตื่นเช้ามาแปดโมงเก้าโมงสิบโมงก็ค่อยมาถอดก็ได้ค่ะชาร์จไม่เต็มพี่ต้องการเอารถไปใช้งานก่อนก็ถอดเก็บอุปกรณ์กลับมาชาร์จต่อได้ค่ะ
ชาร์จได้ตลอดอ่ะอ่า
รถของพี่ก็ถ้าเจอที่ชาร์จตามห้างตามปั๊มก็ไปชาร์จได้เลย ก็จะได้แค่ เอ ซี ธรรมดา
ครับ
เจอ ดี ซี ก็ไม่ได้หัวเข้าหัวไม่เหมือนกัน
แล้วเราสามารถแบบถอดเข้าถอดออกเงี้ยมีผลไหมครับ
กับแบตเหรอคะก็ไม่
ใช่ครับ
มันไม่ได้เหมือนแบตเตอรี่รุ่นเก่าๆอะค่ะพี่ แบตเตอรี่มันพัฒนาแล้ว
อ๋อ
ชาร์จไม่เต็มเอารถไปใช้งานก่อนเดี๋ยวก็กลับมาชาร์จต่อก็ได้
อ๋ โอเคอย่างนั้นก็ประมาณนี้ถ้าถ้าใครสนใจติดต่อก็นี่เดี๋ยวเบอร์ตรงนี้แล้วก็โทรไปถามนะครับสอบถามปรึกษาได้ได้ดีไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจเราค่อยว่ากัน
ปรึกษาแน่น
อันนี้แน่นแล้วจริงๆอันนี้แน่นแล้วนะไม่ต้องโทรไปปรึกษาก็ได้โทรไปสั่งเลยดีกว่า
แต่ว่า ถามอะไรเลยดูเรา
นี่คลิปนี้ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะ
ใช
จริงๆมีประโยชน์กับตัวขนาดเรายืนฟังอยู่เรายังมีประโยชน์เลยแล้วใครที่ออกรถมาหรือคิดจะออกเนี่ยฟังตรงเนี้ยถือว่าได้ประโยชน์มากๆนะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตั้งให้วันนี้เรียบร้อยครับเอาละฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะจ๊ะ
่ ค่ะ